มาดูรถม้าของประเทศอินเดียและประเทศเนปาลที่มีสีสันและบรรทุกผู้โดยสารอย่างเต็มอัตราที่บริเวณทางเข้าสวนลุมพินี ก็จะมีการแต่งแต้มสีสันรถม้าอย่างสวยงามอลังการอย่างนี้นะครับ แล้วที่เห็นนี่ก็คือรถม้าที่เมืองราชคฤห์นะครับ ก็จะเน้นประโยชน์ใช้สอยและบรรทุกผู้โดยสารมากกว่านะครับ ก็จะเน้นทำง่ายๆนะครับ ส่วนมากก็จะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายๆ อย่างเช่นไม้ไผ่นะครับ ดูอย่างรถม้าคันนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเสาหลังคารถม้า และก็ส่วนที่ยื่นมาติดกับรถม้าก็ทำด้วยไม้ไผ่นะ รถม้าบริเวณสวนลุมพินีวันก็จะเน้นตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อเน้นบรรทุกผู้โดยสารที่มาท่องเที่ยวสวนลุมพินีวันนะครับ ระยะทางที่เข้าไปยังสวนลุมพินีวัน เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับ จะต้องนั่งรถม้าหรือว่ารถตุ๊กๆเข้าไปนะครับ รถม้าที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือรถม้าที่มาจอดรอรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวสวนลุมพินีวัน ก็จะสังเกตได้ว่ารถม้าแต่ละคันก็จะตกแต่งกันอย่างสวยงาม และมีสีสันที่แปลกตานะครับ แม้แต่ตัวของม้าก็มีการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามนะครับ รถม้าบางคันก็แต่งอย่างเลิศหรูอลังการ บางคันก็จะแต่งอย่างเรียบง่ายตามงบประมาณของเจ้าของรถม้านะครับเช่นรถม้าคันที่จอดอยู่ด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับ ผมคิดว่ารถม้าแต่ละคันก็จะทำและตกแต่งตามงบประมาณของเจ้าของรถม้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นรถม้าที่ประเทศอินเดียและเนปาลมีรูปแบบและสีสันที่หลากหลาย และวิถีชีวิตในการใช้ถนนร่วมกันเขาก็มีความอดกลั้นและอดทนในการใช้ถนนร่วมกันเป็นอย่างมากครับ วิถีชีวิตของผู้คนกับรถม้า นับวันก็จะมีแต่จางหายไปตามกาลเวลา ดูวิถีชีวิตของผู้คนบนท้องถนนประเทศอินเดียและเนปาลจึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเป็นวิถีชีวิตที่มีสีสันสุดจะพรรณนาครับ